กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่า เมืองเด็กสุขภาพดี แต่ณเวลานี้กลับเกิดปัญหาใหญ่เกิดขึ้น เมื่อเด็กๆในเมืองทุกคนเริ่มมีอาการแปลกๆ มีร่างกายที่ไม่แข็งแรง ผิวพรรณไม่สดใส เซื่องซึม ทำอะไรก็เหนื่อยล้า โดยไม่ทราบสาเหตุ พระราชาและพระราชินีทรงเป็นห่วงอย่างยิ่ง และทั้งสองพระองค์คิดเห็นตรงกันว่า การแก้ไขปัญหานี้จะเป็นภารกิจสำคัญภารกิจแรก ที่จะพิสูจน์คุณสมบัติของเจ้าชาย ว่าพร้อมจะปกครองเมืองต่อไปในอนาคต ได้หรือไม่
แปลกใจตื่นมาวันนี้ทำไมไม่สดใส นี่เราเป็นอะไรจะถามใครดี รู้สึกห่อเหี่ยวเรี่ยวแรงก็ไม่มี จะทำยังไงดีทำอย่างไร รู้สึกเหนื่อยง่ายทำอะไรก็ช้า สมองลาลาคิดอะไรไม่ค่อยทัน อึก็ไม่ออกท้องกระป๋องอยู่อย่างนั้นร่างกายมันพร้อมนะท้องมันโต พ่อจ๋าแม่จ๋าท่านอยู่ไหน ช่วยลูกหน่อยสิ พ่อจ๋าแม่จ๋า
แปลกใจตื่นมาวันนี้เราแปลกใจ คนในเมืองเป็นอะไรดูไร้เรียวแรง
อยู่ดีๆหลายคนล้มป่วย โดยไม่รู้ว่าสาเหตุใด
เราคือราชาเราต้องหาทางแก้ไขชาวเมืองต้องไม่เป็นอะไร ต้องกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพ่อครับแม่จ๋าช่วยผมด้วย ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร วันนี้ไม่สดใสเรี่ยวแรงหายไปไม่เหมือนเดิม
ไหน มาดูสิลูก
อยู่ดีๆท้องผมก็ปวด ปวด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 แทบทนไม่ไหว ท้องของผมก็เริ่มใหญ่ ใหญ่ ใหญ่เออเท่าไหร่ก็เออไม่ออกทำอะไรก็เหนื่อยง่ายง่ายนี่เกิดอะไรขึ้น ผมไม่เข้า ใจเลย
แปลกแปลกแปลก เกิดเรื่องที่น่าแปลก อยู่ๆก็เกิดเรื่องน่าสงสัย คนในเมืองนั้นเป็นอะไร ที่ยิ่งน่าห่วงใย คือเจ้าชาย
ถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงให้เรื่องเหล่านี้หายไปแล้วทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม
นั่น นั่นดาวประจำเมืองทั้งห้านี่
โปรดบอกข้าทีจะทำยังไงดีกับเจ้าชาย
เจ้าชายน้อยเอ๋ยเจ้าจงฟังข้าเจ้าอยากช่วยชาประชาจริงหรือไม่
คำตอบนั้นอยู่ไม่ไกลไม่ไกล
คำตอบอยู่ที่ใครเจ้าต้องหาให้เจอ
คำตอบนั้นไม่ได้มีเพียงหนึ่ง
คำตอบนั้นซึ่งจะเติมสิ่งนี้คำตอบของฮีโร่ที่จะช่วยเมืองเด็กสุขภาพดี
ความสุขที่
ความสุขที่มีจะคืนกลับมา
ขอบคุณดาวประจำเมืองทั้งห้า เราชื่นใจเหลือเกินที่ท่านมาช่วย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่ลูกนั้นต้องกล้าหาญมาทำหน้าที่แทนพ่อต่อไปเพื่อชาวเมือง
ได้ครับผมอาสาผมหันกล้าไม่หวั่นไหว วันนี้ผมตั้งใจจะออกไปช่วยชาวเมือง
อยากให้ลูกได้รู้เอาไว้แม่นี้แสนเป็นห่วง ห่วงแสนห่วงห่วงว่าลูกจะอันตราย
รีบเดินทางไปเถิดเจ้าชายสิ่งนี้จะช่วยเจ้าได้ให้ลูกได้พบกับหนทางช่วยเหลือเมืองเรา อย่างแน่นอน
นี่คงไม่ใช่ถาดธรรมดาแน่ๆจงทำตามที่ดาวประจำเมืองบอกออกตามหาฮีโร่เพื่อเติมเต็มถาดนี้แล้วเจ้าจะพบสิ่งมหัศจรรย์ ไปสิเจ้าชาย
ถึงเวลาที่เราต้องออกตามหาเหล่าบรรดาผู้อาสาที่มาช่วย ให้รอดพ้นช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญให้คนในเมืองกลับมาเหมือนเดิม เราจะทำหน้าที่แทนบิดา ออกตามหาผู้ที่มาช่วยพวกเรา ความเข้มแข็งที่หายไปความสดใสไม่เหมือนเก่าเราจะทำให้เป็นเหมือนเดิม ต้องเป็นเหมือนเดิม
จิบาดูบิดูบา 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 ฉันคือนกคนสีสดใสไรขนสีน้ำเงิน คนสีสวยสีสันสดใสบินไวปีกแข็งแรงฉันชอบกินของมีประโยชน์เพราะทำให้แข็งแรงฉันระเริงแจ่มใสฉันใส่ใจ ดูแลตัวเอง จิบาดูบิดูบา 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 ฉันคือนกคนสีสดใสไรขนสีน้ำเงิน คนสีสวยสีสันสดใสบินไวชอบร้องเพลงผลไม้นั้นของโปรดบินจิบน้ำสบายใจ ฉันใส่ใจเอาใจใส่ตัวเองจิบาดูบิดูบา จิบาดูบิดูบา จิบาดูบิดูบา
สวัสดีครับคุณนก
สวัสดีจ้าเอ๋ เธอคือใครน่ะ แล้วมาทำอะไรในป่าแห่งนี้เนี่ย
เราเป็นเจ้าชายเราออกมาตามหาฮีโร่ที่จะมาช่วยเราและคนในเมืองให้กลับมาเหมือนเดิม คุณดวงดาวบอกว่าถาดหลุมนี้คือสิ่งที่เอาไว้ใช้ช่วยชาวเมืองให้สุขภาพดีได้ ว่าแต่ มันจะช่วยยังไงกันนะ
ฮีโร่ดวงดาว ดวงดาวฮีโร่อืมอะไรนะ แล้วจะไปตามหาที่ไหนล่ะเนี่ย
อืมนั่นแหละเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน อืมแล้วเจ้าสิ่งนี้มันมาเกี่ยวอะไรด้วยนะ
ไหนไหนไหนข้าดูสิ โอ้ เอ๊ะในถาดเนี้ยมีหลุมอยู่ห้าหลุมแต่ละหลุมก็มีรูปอยู่ด้วยล่ะ
ไหนไหน จริงด้วยแสดงว่ารูปและหลุมพวกนี้ต้องมีความหมายสินะ งั้นเรารีบออกตามหากันเถอะ โอ้ย โอ้ยบินช้าๆหน่อยสิพี่นก บินเร็วแบบเนี้ยผมตามไม่ทันแล้วนะ อีกอย่างตอนนี้ผมก็เหนื่อยมากเลยพักสักแป๊บได้ไหมเนี่ย
เอา ก็เห็นว่ารีบฉันก็รีบไปด้วยนะสิ แต่ว่า ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย ฉันเริ่มหิวแล้วล่ะ
จริงสิผมก็เริ่มหิวแล้วแย่เลยแถวนี้ไม่มีขนมให้กินซะด้วย
สวัสดีครับ ผมคือข้าวกล้อง ข้าวที่ให้พลังงานกับร่างกาย เมื่อร่างกายได้รับพลังงานที่เพียงพอ ร่างกายก็จะมีแรงทำกิจกรรมต่างๆ ครับ
ฉันคือข้าว ฉันคือข้าว ฉันคือข้าวเมล็ดยาวรี ข้าวทุกเม็ด ประโยชน์มากมีกินข้าวกันสิ จะมีพลังสีอาจไม่สวยเท่าไหร่ แต่กินเข้าไปแล้วมีประโยชน์ ตัวฉันให้พลังงานเพราะเป็นสารอาหารคาร์โบไฮเดรต ฉันคือข้าว ฉันคือข้าว ฉันคือข้าวเมล็ดยาวรี ข้าวทุกเม็ด ประโยชน์มากมีกินข้าวกันสิ จะมีพลัง
โอ้ งั้นแสดงว่าถ้าเราอยากมีพลังเยอะๆก็ต้องกินข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ว่าจะกินข้าวอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราจะต้องกินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ด้วย ร่างกายของเราถึงจะแข็งแรง ว่าแต่เอะเจ้าชายมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
ก็เจ้าชายอ่ะได้รับคำสั่งมาจากพระราชาให้ออกมาตามหาฮีโร่ที่จะมาช่วยเติมเต็มถาดหลุมนี้นะสิ แล้วคุณพอจะเห็นฮีโร่แถวนี้บ้างไหมล่ะ เจ้าชายอ่ะได้ถาดหลุมอะไรมาก็ไม่รู้ เห็นบอกว่าถ้าเจอนะก็จะไขความลับที่จะช่วยชาวเมืองได้
เอ๊ะ หลุมตรงนี้ เหมือนกับ
อะไรกัน ทำไมในหลุมแรกถึงใส่ข้าวกล้องได้พอดีเลยล่ะ หรือแสดงว่าคุณข้าวกล้องจะเป็นฮีโร่ที่จะมาช่วยเราและชาวเมืองให้กลับมาเหมือนเดิมจริงสิเมื่อกี้คุณข้าวกล้องบอกว่าต้องกินข้าวกล้องข้าวให้พลังงานตอนนี้ดูเหมือนว่าร่างกายผมขาดพลังงานเพราะฉะนั้นผมต้องกินข้าว
เดี๋ยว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  แล้วอีกสี่หลุมที่เหลือล่ะคืออะไรอ่ะ
งั้นเราออกเดินทางกันต่อเถอะ ถ้าฉันตัวโตกว่านี้ก็คงจะดีสินะ
ฉันคือไข่ ฉันคือไข่ ฉันคือไข่ดูเป็นวงรี ไข่ใบเล็กประโยชน์มากมีโปรตีนชั้นดีที่มีในไข่
เป็ดและไข่ไก่ใบเล็กใบใหญ่ก็ไม่สำคัญ ประโยชน์ข้างในตัวฉัน ถ้ากินทุกวันร่างกายเติบโต ฉันคือไข่ ฉันคือไข่ ฉันคือไข่ดูเป็นวงรี ไข่ใบเล็กประโยชน์มากมีโปรตีนชั้นดีที่มีในไข่
อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วครับ นี่คือไข่ ไข่ก็เป็นอาหารอีกหนึ่งอย่างที่ช่วยเสริมสร้างโปรตีนให้ร่างกายเราเจริญเติบโต
ถูกต้องครับ ไข่ใบเล็กๆ แต่ให้โปรตีนมหาศาลเลยนะครับ
งั้นถ้าผมอยากเติบโตแล้วก็ตัวสูงสูงก็ต้องกินไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ อย่างน้อยวันละหนึ่งฟองครับ
ถ้าอย่างนั้น คุณไข่ก็คือ
คุณไข่คือฮีโร่คนที่สองเหรอเนี่ย เป็นไปได้ยังไง
แต่ก็เป็นไปแล้วอะ แต่ฉันว่า เรารีบเดินทางต่อไปกันเถอะ
อืม ผมว่าผมเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
ฉันตำลึง ฉันตำลึง ฉันตำลึงสีเขียวรสดี กินผักแล้วประโยชน์มากมีวิตามินชั้นดีบำรุงร่างกาย ทำแกงจืดก็อร่อยชุบแป้งนิดหน่อยก็กรอบสะใจ เรามาเริ่มกินผักกันไหมพวกเราจะได้ร่างกายแข็งแรง กินผักกันเถอะ ฉันตำลึง ฉันตำลึง ฉันตำลึงสีเขียวรสดี กินผักแล้วประโยชน์มากมีวิตามินชั้นดีบำรุงร่างกาย
ฉันคือกล้วย ฉันคือกล้วย ฉันคือกล้วยสีเหลืองสวยดี ลูกไม่เล็กไม่ใหญ่รีรีกินแล้วดีดีช่วยเพิ่มวิตามิน กล้วยไข่ลูกไม่ค่อยใหญ่ กล้วยน้ำว้าไหม ลูกกำลังดี กินกล้วยหอมประโยชน์มากมีทานแล้ว happy มีคุณประโยชน์ ฉันคือกล้วย ฉันคือกล้วย ฉันคือกล้วยสีเหลืองสวยดี ลูกไม่เล็กไม่ใหญ่รีรีกินแล้วดีดีช่วยเพิ่มวิตามิน
ฉันน้ำเปล่า ฉันน้ำเปล่าดื่มฉันให้สดชื่นทุกวัน ไรกลิ่นสีไม่มีรสใดน้ำเปล่าดื่มได้ให้ร่างกายสดชื่น ดื่มดื่มน้ำบ่อยๆ ร่างกายค่อยๆสดชื่นทุกวัน คุณสมบัติของฉัน นั้นต้องไร้สี รสเจือปน ฉันน้ำเปล่าฉันน้ำเปล่าฉันน้ำเปล่าดื่มได้ทุกวันไร้กลิ่นสีไม่มีรสใดน้ำเปล่าดื่มได้ให้ร่างกายสดชื่น
ใช่แล้วที่คุณดวงดาวบอกว่าคำตอบนั้นอยู่ไม่ใกล้แต่ก็ไม่ไกล คำตอบนั้นไม่ได้มีเพียงหนึ่ง คำตอบจะเติมเต็มสิ่งนี้ เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า อาหารใกล้ๆตัวเราที่บางครั้งเราอาจมองข้ามด้วยซ้ำจะคือฮีโร่ ที่คุณดวงดาวให้เราออกมาตามหา อืมแต่ว่าเรายังไม่เข้าใจเลย ว่าพวกคุณจะมาช่วยเรากับชาวเมืองได้ยังไง
งั้นก็ลองฟังเพลงนี้สิ
เนื้อข้าวนมไข่ผักผลไม้เลือกกันได้ตามใจอาหารดีๆมีประโยชน์หลากหลายเลือกตามที่ชอบใจดื่มน้ำสะอาดช่วยให้ร่างกายหัวเราสดใสออกกำลังกายกันวันละครั้งให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวมาเรามาปรับเปลี่ยนกันวันนี้เพื่อสุขภาพดีของเรา
ว้าว น่ากินจัง
ผมเข้าใจแล้วว่าที่คนในเมืองเป็นแบบนี้เพราะเกิดจากการกินอาหารไม่หลากหลายนั่นเอง และนั่น หมายถึงผมด้วย
และที่สำคัญนะไม่ออกกำลังกายด้วยร่างกายก็เลยไม่แข็งแรงไง
อืมแต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าจะให้ผมกินแบบเดิมทุกๆวันผมก็เบื่อ
งั้นก็ลองปรับเปลี่ยนเมนูดูเรื่อยๆสิครับ
ใช่แล้วครับ ลองทำเมนูที่หลากหลาย
ใช้สีสันของพวกเรามาทำให้เกิดความสนุก
แต่ยังอร่อยและได้ประโยชน์
และที่สำคัญดื่มน้ำเปล่าทดแทนน้ำหวานอื่นๆด้วย
แค่เนี้ยร่างกายของทุกคนก็จะแข็งแรงสดใสเหมือนฉันเลย
อ๋อ คำตอบง่ายๆอยู่ที่ต้องกินอาหารให้หลากหลายดื่มน้ำให้มากขึ้นและที่สำคัญต้องไม่ลืมออกกำลังกายด้วย
ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ
ครับไม่ยากเลย อืมพี่นกงั้นเรารีบกลับเมืองกันเถอะ
ถึงดวงดาวบนฟ้าแม้เวลาผ่านพ้นแต่ฉันรอใครสักคน กลับมาด้วยความหวัง ที่ยังอยากจะรู้ ลูกอยู่แห่งไหนอยากจะรู้ว่าเป็นอย่างไรจะเจอไหม ขอให้กลับมา ด้วยความกล้า ชาวประชา ย่อมมีหวัง ขอให้กลับมาด้วยพลัง นำความหวัง มาสู่เมือง
ท่านพ่อ ท่านแม่
ลูกพ่อ
ลูกแม่
ผมเข้าใจแล้วครับ ผมได้ตามหาจนเจอฮีโร่ทั้งห้า และผมก็รู้แล้วด้วยว่าจริงๆแล้วฮีโร่ที่ตามหานั้นแท้จริงก็เป็นอาหารใกล้ๆตัวเราทั้งนั้นเลย ที่สำคัญ ผมรู้แล้วด้วยว่าจะช่วยชาวเมืองของเราให้กลับมาสดใสแข็งแรงเหมือนเดิมได้ยังไง ตอนนี้ผมสุขภาพดีแล้ว ผมเปลี่ยนไปแล้ว
ลูกเก่งมาก สมแล้วที่เป็นเจ้าชายของเมืองเด็กสุขภาพดี เออ ว่าแต่ลูกทำอย่างไรถึงมีสุขภาพที่ดี
ง่ายนิดเดียวครับ เราต้องเริ่มจากตัวของเรา แก้ไขใส่ใจในสุขภาพ ทุกอย่างอยู่ที่การบริโภค ขอเพียงเรากินอาหารที่ดี มีประโยชน์ กินอาหารให้หลากหลายและครบห้าหมู่ เลือกที่จะดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้น ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และที่สำคัญต้องทำให้เป็นนิสัย ถ้าเด็กๆและเพื่อนๆในเมืองทำตาม ผมเชื่อว่าจะมีสุขภาพดีแน่ๆ และยิ่งถ้าเด็กๆได้ทานอาหารในถาดฮีโร่จนหมด เขาก็จะพบความมหัศจรรย์แบบผม และผมก็สัญญาว่าผมเองก็จะทำตาม ผมจะเป็นเด็กสุขภาพดี
ดีมากลูก แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ที่ลูกได้เรียนรู้แล้วว่าจะทำยังไงถึงจะมีสุขภาพดี
พ่อกับแม่จะสนับสนุนด้วยการแจกจ่ายถาดฮีโร่นี้ไปให้คนในเมืองของเราและเมืองอื่นได้ใช้ พ่อสัญญา ว่าจะเลี้ยงลูกให้มีสุขภาพดี แบบที่เหล่าฮีโร่บอก
ดีจัง เพราะเราในฐานะพ่อแม่ก็ต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบในการดูแลสุขภาพของลูกเหมือนกัน
เอาล่ะชาวเมืองทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ท่านเห็นด้วยกับเราไหม ที่อยากเห็นเด็กๆในเมืองของเรามีสุขภาพดี ถ้าเห็นด้วย ข้าขอเสียงดังๆให้ชื่นใจหน่อย ทำได้ไหม อะไรนะ ไม่ได้ยินเลย <laughs> ดีมาก คราวนี้พวกเราทุกคนต้องร่วมมือกัน ทำให้ทุกๆที่ เป็นเมืองที่มีแต่เด็กสุขภาพดี ขอเพียงแค่เรา
กินอาหารที่ดีมีประโยชน์และหลากหลาย
ดื่มน้ำสะอาดให้มากขึ้น
และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ไหนใครคิดว่าทำได้ ยกมือให้ดูหน่อยครับ
งั้นก็ขอมอบถาดฮีโร่นี้ให้กับทุกคนเลย
มามามาพวกเรามาช่วยกันเปลี่ยนเราเด็กดีทุกคนดูแลร่างกายทำแบบเดิมไม่ได้พวกเราต้องเปลี่ยนเราเด็กดีทุกคนจะแข็งแรง มามามาพวกเรามาช่วยกันเปลี่ยนกินอาหารที่ดีมีความหลากหลายทำแบบเดิมไม่ได้พวกเราต้องเปลี่ยนกินอาหารที่ดีจะแข็งแรง มามามาพวกเรามาช่วยกันเปลี่ยนออกกำลังทุกวันวิ่งเล่นกันสนุกจะตายทำแบบเดิมไม่ได้พวกเราต้องเปลี่ยนออกกำลังทุกวันจะแข็งแรง หันซ้ายหันขวาเงยหน้ากระโดดเร็วพลันทำทุกวันร่างกายแข็งแรงเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
มามามาพวกเรามาช่วยกันเปลี่ยนดื่มน้ำเปล่าทุกวันร่างกายเราสดชื่นสบายทำแบบเดิมไม่ได้พวกเราต้องเปลี่ยนดื่มน้ำเปล่าทุกวันจะแข็งแรง
หันซ้ายหันขวาเงยหน้ากระโดดเร็วพลันทำทุกวันร่างกายแข็งแรงเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
มา มามาพวกเรามาช่วยกันเปลี่ยนเราเด็กดีทุกคนดูแลร่างกายทำแบบเดิมไม่ได้พวกเราต้องเปลี่ยนเราเด็กดีทุกคนจะแข็งแรง
สัญญากันได้ไหมครับ ถ้าสัญญาได้ เรามารวมพลังให้โลกเห็นว่า เราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา เรามาทำท่านี้เพื่อรวมพลังกันเลย
เมื่อได้ยินคำว่ารวมพลังเพื่อเด็กสุขภาพดีขอให้ทุกคนช่วยกันโบกธงพร้อมๆกันมาแสดงพลังร่วมกันนะครับเอ้าหนึ่งสองสามรวมพลังเพื่อเด็กสุขภาพดี มามาพวกเรามาช่วยกันเปลี่ยนเราเด็กดีทุกคนดูแลร่างกายทำแบบเดิมไม่ได้พวกเราต้องเปลี่ยนเราเด็กดีทุกคนจะแข็งแรง พ่อแม่คุณครูและเด็กช่วยกัน พวกเรามารวมพลัง ให้แข็งแรง
เมื่อทุกคนรวมพลังกันเพื่อเด็กสุขภาพดี เมืองเด็กสุขภาพดีก็กลับมาเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเด็กสุขภาพดีสมชื่อเหมือนเดิม